หน้าตาเรียบร้อย
นี่เราก็จะมาหั่นไก่ก่อนนะ วิธีแรก เนื้อสันไก่ น่ากินไหม หั่น ใส่แป้งโกกิลงไปหน่อยหนึ่งพอให้มัน คลุก เคลือบไก่แล้วก็ใช้มือขยุมขยุมขยุมเลย อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ หรือยังไม่ล้าง จะได้อร่อยเค็มเค็ม เรียบร้อย เตรียมผัด ทอดได้เลย
อ่ะ เอา
นี่เราก็เอาไก่ลงไป
โอ้ โห เอาตั้งนาน
อ้าว ทอดให้มันเหลือง
เสียงดังปุ๊บเลยอะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ทอดไปเรื่อยๆให้มันเหลืองหน่อยนึง
ก็ใส่ ค่อยใส่
ก็ใส่กระเทียม แล้วก็จะใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้มันหอม โอ้ยกระเด็น ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปเทน้ำมันออกก่อน แล้วเราค่อยมาปรุงไก่กระเทียมกันนะ ไปเทก่อน ปรุงกันเลย ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีให้มันดูน่ากิน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึง ตามด้วย ชูรสกับรสดี ใส่เยอะก็ นัวเยอะ ใส่น้อยก็นัวน้อยนะ อร่อยหรือเปล่านะ ต่อไปเรียกก็ใส่ชูรสลงไป ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
ความหวานความหวาน สุกะ
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เสร็จเรียบร้อย น่ากินไหม ไก่กระเทียม กับไข่ดาว พอปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟหา3ฟองไปเลยทีเดียว เป็นไร ของโปรดเนาะ ถึงแล้วใช่ไหมรอแป๊บนะ เดี๋ยวเราจะเอาสิหน้า
หน้าเดียว
ไม่ได้หรอกของหน้า
เอาแล้ว
ไก่กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เรามาชิมกันเลย โอ
โอ้
้
โอ้โห
อันนี้ก็จะมีไข่ดาวกับแตงกวาไข่กระเทียมเรามาชิมกันเลยนะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน ขอกินไข่ก่อนเลยแล้วกัน ไข่ดาว ตามด้วยไก่กระเทียม <laughs> อืม